ยังไง เอาไหนเอาไหนยังไงสู เอาไหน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 
โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้เนี่ยบัดทอดน่ะ ของกินเจ็ดหมอรู้สู
มามามาไม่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 เลยหนึ่งสองสาม
เอาใช่เล่เอาใช่เล่
โอ้โห อย่างกันนะ
เอาใช่เล่เอาใช่เล่
โอ้โห อย่างกันนะอย่างกันนะโอ้ยติดกัน
โอ้ มัน มันจะจ้ำมันยังไงก็ลาบอ่ะจ้ำแล่ โอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้
เดี๋ยว
นี่นี่นี่ยังน่ะยังน่ะฮะ
นี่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 
อะ
คุยตรงแฟนมันด้วยแฟนมันด้วย
ยังไง
กำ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 
เยอะนะเยอะนะเอาที่เราเหลือเนี่ยขนาดนี้เลยกะฮะ ได้ยังได้ยัง
เติ๊ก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 
เติ๊กเติ๊ก
เติ๊กเติ๊ก
กำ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 
โอ้ เฮ้อ โอ้สังโฆ
อัน
เป็นพันต้องกินจีก่อนกะ
นี่นี่โอ้ยมาเข้าเลย เดี๋ยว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 แปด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 นี่นี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้
ที่นั่ง
โอ้
โอ้
ช่วยกำช่วยกำกำช่วยกำกำ
ยังยัง
ยังไม่ได้เด้อยังไม่ได้เด้อ
โอ้
ตายละเอ้ย
นะ
ธัมโมสังโฆ
ถ้ามีอันนี้
อี
มีอันนี้กินตายแน่นะ
มาตายแล้วเนาะหนาเนาะ เฮ้อ กว่ากูจะได้กินข้าวธัมโมสังโฆเข้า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 
หัวเรียบร้อย
กว่ากูจะได้กินเนี่ย